สวัสดีพี่น้องปอปายสุขุสุขคนพอกันอีกกับรายการอีสานพาสวบครับวันนี้เสนอเมนู อาหารเป็นยามนะครับซุปผักติ้วเคยกินบ่พี่น้องครับผมเคยพอบ่ซุปผักติ้วนะครับกับน้ำปลาร้าเข้มข้นอีสานพาสวบนะครับผม6ขวดแถม1ขวดนะครับ12ขวดแถม2ขวดกันไปเลยนะครับโปรนี้ถึงสิ้นเดือนมีนานะจ๊ะ อันนี้ข้าวดำหรือข้าวกำนะครับ วันนี้เราจะมาคุยซุปผักติ้วกันนะครับเห็นบ่เนี่ย ผักติ้วก็คือผักติ้ว ซุปใส่ปลาทูก็ได้ ใส่ปลาแห้งก็ได้ แซ่บคือกัน บักแข้ง ผักติ้วมันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แบบว่าซุปใส่งาด้วยนะ สะระแหน่ เขือ ต้องต้มให้มันเปื่อยๆก่อนนะ แล้วก็บีบออก อันนี้คือใบม่วงหิมพานต์นะเห็นไหม ใบแบบนี้ เปรี้ยวๆฝาดๆนิดนึงจะอร่อยอยู่ มันกับลาบเป็ดกระแซบ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง สรรหาแน่มากิน อาหารตามฤดูกาล อันนี้คือจะเป็น ผักสามรสนะเนี่ย กินกับปล่อยกุ้งกินกับลาบ แซ่บ เกลือขาว อร่อย ถึงหน้าสิเอนเตอร์ แต่หูจักบ่สุดแนวเด้ คนบ้านป่าเนาะ พ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้าง พ่อแม่พากิน บ้านเถาะไป กินง่ายอยู่ง่าย ตามสไตล์บ้านทงเฮา ผักติ้วนี่ถือว่า เป็นอาหารโบราณเนี่ย บ้านเถาะ แค่ทำอีกแค่ยอกับผ้ากิน ผู้เฒ่านี่ซุปใส่ไปแห้ง โจกกินตาปลาทูกัน ที่ได้ตาดี ข้าวเหนียว ขั้นข้าวว่าเหนียวมันบ่ติดมือเด้ อันนี้ข้าวเหนียว แซ่บ พี่น้องเอ้ย มะเขือก็กรอบกรอบ ข้าวก็เหนียวเหนียว จมซื่ออยู่หรอกว่าข้าวเหนียว โอ้ยบ่เป็นสิอิ่มแล้วบ่พี่น้อง มันเป็นคำง่ายผลเนาะ เอาคำสุดท้าย การที่กินข้าวแซ่บต้องเน็กข้าวแน่ๆ ข้าวเหนียวเหนียวเนาะ อย่าลืมนะพี่น้อง ซื้อน้ำปลาร้าอีสานพาสวบ ได้ลุ้นแหวนทองคำพร้อม มีรางวัลใต้ฝานะครับ เบิ่งบอกวิธีเน็กเขา เน็กเขาเลิกๆ ลาวผักใส่บัดนี้ ส่ำนี้ล่ะ